โมเมนต์สุดน่ารักของวันนี้ค่ะ โมเมนต์น้องเกลดาราสาวแอบิเกล3 ขวบของพี่ๆค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ โมเมนต์พี่สายฟ้ากับน้องเกลค่ะ แต่เมื่อน้องเกลได้ยินเพลงนี้ของพี่ลิซ่าค่ะ มาดูอาการของน้องเกลกันนะคะว่าจะเป็นยังไงคะ ได้ยินเสียงเพลงท่าเข้ามาค่ะ When I'm with you นะคะ น้องเกลก็พร้อมค่ะกับท่าเก็บของนะคะทุกคน
ไหม ซื้อมาจากฮ่องกง
ขอบคุณค่ะพี่เดดดี้
ใช่แล้วค่ะ พี่ๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าวันนี้ทำไมน้องเกลของพี่ๆถึงดูซึมๆนะคะทุกคนบางครั้งก็มีน้ำตาไหลด้วยนะทุกคนน่าสงสารสุดๆเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องเกลของพี่ๆไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนค่ะและนี่คืออาการของเด็กที่ไม่ค่อยสบายค่ะก็พร้อมจะ entertain พี่ๆได้ตลอดนะคะ
ก็มีเหมือนพี่เท็ดดี้เลย น่ารักที่สุดเลย
แม้จะป่วยแค่ไหนไม่สบายตัวแค่ไหนก็ยังร่าเริงและก็สดใสได้เสมอนะคะทุกคน ขอให้น้องเกลของพี่ๆหายป่วยไวๆนะคะ
โยอยู่ทีมนู้นพวกเราอยู่ทีมนี้ เฮ้ไม่วิ่ง ทีมไม่วิ่ง